นายเอกรัฐ หลีเซ็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล พร้อมด้วยนายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล นายยาลาไบกาเดม นายอำเภอเมืองสตูล พันจ่าเอกสาครสิทธิศักดิ์ ท้องถิ่นจังหวัดสตูล นายชยานันท์หลงสามะ นายกอบต.ตำมะลัง ร่วมมอบถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อการดำรงชีพต่อครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อน หรือผลกระทบจากมาตรการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มัสยิดบ้านตำมะลังใต้ และบ้านตำมะลังเหนือ ตำบลตำมะลัง อำเภอเมืองสตูล รวม หกร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน โดยบรรยากาศมีประชาชนมารอรับถุงยางชีพจำนวนมาก ซึ่งด้านหน้ามีการตรวจวัดไข้ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ มีการจัดให้ประชาชนมารอรับถุงยางชีพ นั่งกันอย่างเป็นระเบียบตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างเคร่งครัด นายเอกรัฐ หลีเซ็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลกล่าวว่า การพบปะประชาชนที่เข้ารับมอบถุงยางชีพในครั้งนี้ ว่าการมอบถุงยางชีพในครั้งนี้เป็นความห่วงใยประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดังนั้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลตำมะลังได้ประสานคณะกรรมการชุมชน จัดเก็บข้อมูลและรับรองรายชื่อ ผู้ที่ประสบปัญหาได้รับผลกระทบรวม หกร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน ซึ่งแบ่งเป็นถุงยางชีพที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลจำนวน สามร้อยสามสิบหก ชุด และองค์การบริหารส่วนตำบลตำมะลังสนับสนุนอีกจำนวน สามร้อยสามสิบเจ็ด ชุด